มินจีทอกทอก
어,
เออ
아이,
ตาย
ได้
아,
ฮะพี่เจเอาโบเอาโบฮังกุกออฟโซโย
한국
เออ
있는데
เออ
싸. 한국 싸.
อืม
아, 근데 잘 팔려. 한국 없어.
อืม
근데 잘 팔려.
เนี่ยไม่มีนะครับออฟโซนะครับเอาโบวันนี้หนุ่มเกษตรนะครับ แล้วก็น้องมินเจเรา แล้วก็น้องหัวเหม็นชาแนลนะครับ วันนี้ซื้อรถใหม่มาด้วยนะครับ ถอยรถมาใหม่นะครับ ประเดิมเลยนะครับ มาลุยมาลื้อนะครับ พวกเศษใบไม้ เศษขยะนะครับ เนี่ย พวกเศษดินเก่าๆเรามาทิ้ง เศษทินเดนเซียนะครับนำมาทิ้งแล้วก็เอาต้องย้ายนะครับ ย้ายเราจะได้ทำปรับพื้นที่ใหม่อ่าซื้อรถเข้ามานะครับ ซื้อรถมาใหม่เลย ป้ายใหม่ป้ายแดงใช่ไหมน้องโฮเมน
แม่นแล้ว
เดี๋ยวให้โฮเมนน้องโฮเมนคนดูแลต่อนะครับอ่าน้องมินเจอ่าจะมีคอนัวนะครับ ทีมงานน้องๆชาวเกาหลีนะครับสอบถามอ่าคนนี้เนี่ยคนตั้งราคาไม้นะครับ ในสวนเรานะครับ ขายไม้หนุ่มเกษตรเป็นคนตัดนะครับ มินเจเขาก็เป็นคนตั้งราคานะครับ ตั้งราคาไม้ ไม้ตัวไหนที่มันหายากเงี้ยเขาก็รู้ราคานะครับ ในต่างในประเทศเกาหลีใต้นะครับ ผมรู้ราคาไม้ ไม้ตัวไหนขาดตลาดตัวไหนมีไม่มีนะครับ มินเจเขาจะเป็นคนเช็คนะเขาไปตามบูธนะ
แม่น
ตามบูธต่างๆนะครับ พี่ๆเพื่อนตามบูธต่างๆเขาจะไปเช็คนะครับ ราคาไม้เช็คตัวไหนมีไม่มี อย่างเช่นอัลโบตอนนี้บอกว่าไงนะ
ผมว่าขาดตลาด
ขาดตลาดช่วงนี้
ถ้าใครมีให้รีบขาย
เหรอ
มันจะได้เงินเยอะๆ
อืม
แต่มันไม่มีอาโบไม่มีมันเลี้ยงไม่มี
แน่ เออมอนเหลืองออเรียอ่า yellow ก็ออฟโซโย
Yellow 코리아 yellow 비싸.
อืม
사 람들 안 사.
อืม
อืม
코 리아 이제 rare plant
นี่ก็คือ อืม
약간 사람들 이제 톡톡 적, 적어 적어.
อืม
예.
บันเอ่อชิกึมเอ่อจุกุมจุกุมไหมบันบันบันตะโลบันตะโล
지 금 이, 아, albo 많아. Yellow 쪼, yellow 조 금 조금.
จุกุม อืม
예, 그 다음에 이제 white monster.
อืม
예, white monster 있고
อืม
민트 없어.
มินอ่า
민트하고 이제 green,
ไทยแลนด์
예, 몬스테라 delicious green variegata 없어.
ไทยแลนด์
예, 타이는 비 싸?
พิซซ่าต้องก็แท้อยู่อืมแต่มานาอยู่
많아요.
นี่มานาอยู่
좋아,좋아.
ไอ้พวกมิ้นนะครับ ผมว่ามินเจบอกว่า ในประเทศเกาหลีใต้นะไม่มีเลยพี่ๆเพื่อนนะครับ มิ้นนะนะครับ ตัวมิ้นตัวราชาไม้มอนสเตล่านะครับ ผมตัวมิ้นเนี่ยไม่มีเลย ถ้ามีราคาสูงมาก อย่างเช่นก้านส้มด่างนี่ก็คือเป็นไม้สะสมเลยก็คือไม่มีจำหน่ายนะครับ ตัวด่างนะแล้วก็จะเป็นพวกออเรียนะครับออเรียตัว yellow ตัวเหลืองนี่ก็คือ ราคานะครับที่สวนเราตอนนี้ไม่มีจำหน่ายอัลโบก็ไม่มีจำหน่ายนะพี่บินเพื่อน เนี่ยไอตัวไหนที่น่าเก็บนะครับเก็บไว้พี่เพื่อนนะครับที่ไทยเนี่ยอย่างไทคอนตอนนี้ก็น่าเก็บเพราะว่าไทคอนเขาส่งต่างประเทศทั้งนั้น ยุโรปเขาต้องการมากไอ้พวกไทคอน นะครับไทคอนอัลโบ นะครับไม่ว่าจะเป็นอัลโบ หรือเป็น ออเรียนะครับพี่พี่เพื่อนเก็บเลย ไม่มีตอนนี้ไม่มีเลยนะครับพี่พี่เพื่อนหนุ่มเกษตรกำลังหามองช่องทางนะครับ มองช่องทางเหมือนกันว่าจะหาวิธีการส่งเข้ามาได้ยังไง นะครับ ถ้าจะส่งแบบ ส่งไปจีนประเทศจีนจีนแล้วก็มาเกาหลีนะมันค่อนข้างที่จะลำบากนะครับ แล้วก็ไม้ช้ำนะครับมันหลายหลายช่วงนะครับหลายช่วงหลายต่อ นะครับก็จะทำให้พวกไม้เนี่ยนะครับผม สั่งรอบที่แล้วก็แย่เลยนะพี่เพื่อนสั่งมาจากจากประเทศจีนก็มาแล้วสภาพ อ่า ลำข้อ ก้านเน่าหมดนะครับพี่เพื่อนก้านเน่าข้อเน่าหมดเลย แล้วส่งมาปลูกใส่พิษมอส
จ้า
นะครับปลูกใส่พิษมอสอย่างดีแต่ว่า รื้อขึ้นมานะครับไม่มีไม่มีระบบรากเลย พูดง่ายๆก็คือเหมือนตัดสดแล้วก็ปลูกใส่พิษมอสนะครับแล้วก็ใส่กระถางปลูกใส่กระถางมาเลยนะครับ
อ๋อพี่เจ
แล้วก็ใส่กล่องมา
끝, 끝.
นะครับผมพอดังนั้นก็เอามาแล้วก็ช้ำใจเลยหนุ่มเกษตรได้แกะรื้อดินออกมาโอ้โหนะครับระบบรากเสียหมดเลย นะครับดังนั้นก็ อัปเดตวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับพี่พินเพื่อนนะครับสอบถามนี่ก็คือน้องมินเจนะครับเขาเป็นคน เซตไม้นะครับหนุ่มเกษตรเป็นคนทำตัดทำเขาเป็นคนตั้งราคาเพราะว่าประเทศเขานะครับเขา ไปเช็คราคาตามตลาดอย่างเงี้ยตามท้องตลาดเขาก็มาตั้งราคาที่สวนที่ร้านเรา เอาโบเอาโบอิฟ อิฟฮานา อิฟฮานาออนมาอยู่
원 사십만 원에서 팔십만 원.
แต่ดิน้องมินเท่าไหร่
아, 마트로 하면 얼마냐?
แปดพันชิมอนน
아, 팔십에서 사십만 원.
อ๋อสี่แสน สี่แสนวอนหนึ่งใบ
ตอนนี้นะ
เออ
어, 일만 구천 바트. 맞나?
อืม
ฮะ
일만 구백 바트, 일만 구백 바트.
อ๋อหนึ่งหมื่น
어, 이거고,
หนึ่งหมื่นเก้าร้อย
에, 그, 무늬, 무늬 적어,
บาทนะแปลเป็นไทยแล้ว
ตอนหนึ่งใบนะ
เออหนึ่งใบ
ตอนหนึ่งใบนะครับตอนนี้นะพี่บินเพื่อน
예, 무늬 적어 사십만 원, 사십만 원에서 삼십만 원.
อิฟ อ่า ด่างน้อยๆนะ
เออ
예,
อืมด่างน้อยๆนะครับ
นี่จุกุมนี่
무늬 조금,
มือนุ่มจะจุกุมออนออนมาอยู่
무늬 조 금,
ก็ดังหน่อยแปดแปดพัน
어,
อื
무
แปดพัน
ม
늬 조금,
นี่แปดพัน
นะครับผมถ้า ถ้าเป็นเงินไทย แปดพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด
เออ
예,
บาทนะครับ
무늬 좋 아.
มูนี่ก็คือความด่างมันน้อยๆแบบไม่สวยนะพี่บินเพื่อน แปดพัน ขึ้นไปนะณตอนนี้นะครับผม
무늬 좋아.
อันนี้ก็คือแบบดังสวยๆหมื่นหก
ตัวนี้ด่างสวยนะครับใบละหมื่นหก
예,
อืม
อีพนะ
이 파나.
yellow yellow yellow
옐로우 그 보르시자나하고
yellow yellow คือคือคือออเรียนะพี่วินนะครับ
델리쇼사 좀 달 라.
ออเรีย
อ๋อมันจะมีออเรียกับ
어,
โตธรรมดา
อืม
มันเหลืองธรรมดา
보르시아나 한
เท่าไหร่
저
อิป
백이십.
อิปพนายโย
잎 하나. 보르시아나 지금.
สามหมื่นสอง
<laughs> ดูพี่พี่เพื่อนนะครับ
예, 보르시아 나.
หนึ่งใบนะครับผมอิพนายโย
예, 잎 하 나, 잎 하나 두 개.
อ่า อ่า
예.
โอ้โหนะครับใบ
잎 하나 두 개.
ละสามหมื่นกว่าเนี่ยมันไม่ธรรมดาแล้วนะต่อหนึ่งใบนะพี่วินเพื่อน
어, 델리시오사, 델리시오사 옐로우.
ห้าหมื่นสี่
ตัวนี้ตัวใหญ่นี่
예,
ตัวเหลืองใหญ่อยู่ในถังเขาปลูกไปขึ้นบูธน่ะเออเดลิโอซ่าเนี่ย
อืม อืม อ่า
예.
ห้าหมื่นใบหนึ่งสองใบ
โอ้โหพิซซ่าพิซซ่าพิซซ่า
비싸, 비 싸. 근데 비싸, 안 팔려. 안 팔려.
อืม
예.
มาขายแล้ว
อืม
아,
พิซซ่าพิซซ่า
코리아 아단스미 싸.
อาดัน
아단스미, 아, 아단스미 싸.
อันว่าบีนเจว่านะครับอารันซุนี่นะครับผม
เออ ถูก
อารันซุนี่ชุเอ่อตอนนี้นะครับราคานะครับก็ลงเหมือนประเทศไทยนะครับแต่ลงไม่มากนะพี่เพื่อนคำว่าลงคำคำคำว่าซาก็คือลงลงก็คือลงแบบไม่มากใช่ไหมที่ไทยเนี่ยมากเลยแต่ที่เกาหลีนะครับยังใบละสามสี่ห้าหกเจ็ดพันขึ้นไปอย่างเงี้ยนะครับผมเนี่ยประมาณนี้โอเคนะสำหรับคลิปนี้เราก็ชมชมรถใหม่น้องโฮเมนนะครับประจำตำแหน่งนะครับฮุนไดพี่วินเพื่อนท่านไหนถ้ามีนะครับเป็นรถไฟฟ้านะพี่วินเพื่อนนะเนี่ยเป็นรถไฟฟ้านะครับผมเนี่ยขี่ดีหม้อแบตจะมีสอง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 ด้านเลยนะนะครับแบตเตอรี่มีมีสองด้านนะครับใช้ระบบไฟฟ้าระบบดีมากนิ่มมากนะครับผมเนี่ยเป็นฮุนไดนะครับสวยเนี่ยไว้ใช้งานนะครับไว้ขนต้นไม้เข้าสวนเนี่ยแบตอยู่ฝั่งหนึ่งวันนี้เราประเดิมเลยมาขนขยะโอเคนะ
นั่นครับ เน้นใช้งานไม่เน้นสวยเนาะ
อ่าอ่าโอเคมินเจยังซีโอ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
바이바이.
อ่าโอเคครับ